สวัสดีครับสวัสดีครับยามเช้าวันนี้พี่วันนี้มีมาให้หลายรุ่นเลยพี่คะรุ่นเลยกันทีเดียวนะครับนะเราชอบรายการไหนนะลองเลือกชมกันได้นะครับวันนี้ก็มีรุ่นหลุดมานะครับแล้วก็มีที่ผมลูกค้าจองไว้แต่ผมจำไม่ได้จริงๆครับว่าคนไหนนะครับแจ้งผมมาได้นะครับบางรายการนะครับโอเคฮะวันนี้ฮะหากชอบสนใจรายการไหนพี่สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะผมมีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะฮะใครไวใครได้นะครับพี่ใครไวใครได้นะครับแล้วก็บางรายการก็เปิดเป็นรายการจองนะครับบางรายการก็ราคาแบบล้วนหวานให้พี่น้องได้รับชมมาเลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งกันเลยครับนี่ รายการที่หนึ่งครับนั้นที่พี่ๆเคยเห็นกันอยู่รายการนี้นะครับนะผมจำไม่ได้ว่าใครจองไว้นะครับให้ส่งวันไหนผมลืมไปแล้วนะครับขออีกรอบแล้วกันนะครับขออีกรอบกันนะครับรายการนี้ลงมาแป๊บเดียวมีคนปิดเลยพี่นะครับมีลงปิดเลยรายการนี้นะครับนะเพียงแค่300 บาท นะฮะสำหรับใครที่ชอบแบบคลาสสิกนะความเข้มขลังของรุ่นนี้ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเจริญดีนะครับนี่ฮะ เป็นรุ่นเจริญดีนะครับน่าจะเป็นรายการเซอร์ไพรส์ มากับรุ่นนะครับนี่ น่าจะเป็นพวกมวลสารนะพี่นะแล้วก็มีตะกรุดมีสายสิญจน์ นะครับมีพลอยมี ตัวนะตัวอุดอะไรเงี้ยพี่นะฮะ ลองดูนะพี่รายการนี้ขอที่300 บาทพอ นะครับนะใครชอบสายคลาสสิกวันนี้นะครับเก็บได้เก็บนะพี่ชายรายการที่1นะครับ ต่อมารายการ2ครับเป็นล็อกเก็ตเจริญดีครับด้านหลังเป็นหน้าปกมีตะกรุดเงินตะกรุดสีทองนะครับนะ นี่ฮะ นี่ครับนะ โค้ดนะผมดูตรงไหนเอ่ยนะโค้ดผมไม่แน่ใจนะครับตอนอยู่ตรงไหนนะครับ ต้องลองส่องมาพี่นะ โค้ดอยู่ตรงไหนเอ่ย โค้ดนะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวค่อยแต่ลองพี่นะพี่ลองดูนะเป็นลองเล็งดูนะ รายการนี้ผมขอที่300 บาทพอพี่ล็อกเก็ตเจริญดีนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับรายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนเลขโค้ดเบอร์31นะฮะรายการนี้เป็นรุ่นของชนะจนนะครับรายการนี้เรียบกรอบกันน้ำมาจากวัดเลยครับนะเพราะเป็น เขาเรียกว่าว่านนะพี่นะใช่ไหมเป็นน้ำมันว่านเสือนะครับจากวัดเขาอ้อนะครับ เนี่ย โอ้โหความคมไม่ต้องห่วงพี่รุ่นนี้รุ่นชนะจนนะครับผมคุมนะฮะ นี่ฮะนี่มองผ่านน้ำมันนะครับ ยังสวยขนาดนี้พี่เลขโค้ดเบอร์พี่นะฮะตัวสอดคมๆนะครับมชตรงนี้เป็นเขียนว่า31นะครับสวยๆครับนี่ฮะ รายการนี้350 บาทพอพี่นะครับเรียบกันน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ350 บาทพอนะครับเอางี้ EP นี้ขอ300พอพี่รายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับนะรายการนี้เป็น หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัดที่อยู่ที่สระบุรีนะครับนะรายการนี้เลข code number นะครับเลข code number พี่118นะครับรุ่นนี้ นะครับสวยๆครับ รุ่นร่ำรวยเงินทองนะครับสมปรารถนานี่ ร่ำรวยเงินทองนะฮะเลี่ยมพร้อมเลี่ยมพายน้ำนะฮะพายเงินนะฮะนี่นะครับเป็นการแบ็คโรเดียมลายทองนะครับล้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานนะครับองค์นี้เพียงแค่250 บาทนะครับนะฮะองค์ละ250 บาทพอพี่นะครับแบ่งปันพี่น้องนี่ครับรายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์หรือเปล่าพี่นี่ครับมาดูเลข code number ก่อนนะครับเลข code number 91นะครับมีมา2องค์เท่านั้นพี่นะครับเป็นลงยาไร้สีลงยาม่วงนะฮะด้านในรัศมีนะครับนี่ฮะองค์นี้ก็250 บาทเช่นกันพี่นะเป็นของพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ที่นี่ครับ สระบุรีนะครับนี่ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับนะใครแวะไปกราบไหว้หลวงพ่อท่านได้นะครับ นี่ฮะ สวยๆเลย นี่ฮะ นี่ฮะ250 บาทพี่รายการที่5นะครับมีกล่องพร้อมใช้งานเลยนะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่6ครับรายการที่6เป็นหมวกอุ่นนะครับรุ่นแรกนะครับหมวกอุ่นรุ่นแรกรุ่นเมตตานะครับหลวงปู่จีนะครับนี่ฮะรายการนี้เลข code number 34นะครับนะเนื้ออัลปาก้านะครับรายการนี้ขอที่280 บาทนะครับขอที่280 บาทพี่รุ่นนี้สวยจริงนะครับความคมความนูนนะครับขอที่280 บาทนะครับต่อมารายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเลข code number 20รายการนี้ขอ280 บาทแต่ถ้าพี่ๆยกคู่นะครับน้องขอเพียงแค่500 บาทนะครับมีมาแค่2องค์เท่านั้นหมดแล้วนะครับนะมี2องค์เท่านี้ นี่ครับเมตตาหมวกอุ่นรุ่นแรกนะครับนะองค์ละ280 บาทถ้ายกคู่500พอพี่นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับนะ ต่อมาฮะเป็นรายการที่8ครับ รายการที่8ครับเป็นเหรียญสัมมนาคุณนะฮะแจกทานนะครับตามคนที่มาร่วมพิธีนะครับรายการนี้เป็นรุ่นรวยพันล้านนะครับรุ่นรวยพันล้านพี่นะครับนะเลข code number 149นะครับเลข code number 149นะครับวัดเขาตะเงาะนะรายการนี้ขอแค่150 บาทนะครับพร้อมจัดส่งให้เลยนะ150 บาทพร้อมจัดส่งให้เลยครับพี่รายการที่8นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9ผมเรียกมาให้เรียบร้อยเลยครับรายการนี้เป็นเหรียญเหนือดวงนะครับของหลวงพ่อทองวัดไร่ ของหลวงพ่อคูณนะครับนะหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับนี่ฮะ นี่ครับรุ่นเหนือดวงนะฮะได้เมตตานะครับพุทธาภิเษกโดยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโททั้ง2วาระนะครับวาระแรกที่วัดท่าหมื่นหินแล้วก็นี่ครับที่วัดของวัดบ้านไร่นะครับนี่ เลขคนเบอร์36ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินลงยาพญานาคครับนะครับเปิดแบ่งปันพี่น้องที่250 บาทครับนะฮะ250 บาทพร้อมกรอบพร้อมใช้งานกันเลยครับนะรายการที่9ต่อมาครับรายการ10เป็นเนื้อทองแดงโบราณครับนะเลขคนเบอร์322ครับวันนี้มีมาแบ่งปันให้พี่น้องนะฮะเพียงแค่2องค์หน้ากากชุบน้ำทองครับนี่ฮะด้ามกากชุบทองครับนี่สวยๆกันพี่250เลี่ยมกรอบพลายทองนี่ครับสวยๆอย่างนี้กันน้ำเรียบร้อยแล้วครับนะนี่ครับพร้อมห่วงพร้อมใช้งานกันเลยครับ250 บาทพี่รายการที่10ครับ ต่อมาฮะรายการที่11ครับเหรียญสวยๆแบบนี้ครับเป็นเนื้อเลขทองแดงครับเลขคนเบอร์370ครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นนะฮะรวยยั่งยืนนะครับเป็นรุ่นรวยยั่งยืนนะครับเป็นเหรียญในรายการรุ่นนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะสวยนิยมนะครับรายการนี้รวยยั่งยืนนะครับขอแบ่งปันพี่น้องเพียงแค่250 บาทครับสำหรับเหรียญนี้ไม่สามารถ200 บาทได้นะครับรายการนี้น้องขอกำไรนิดนึงนะเหรียญสวยคมแน่นอนครับรายการนี้250 บาทครับพี่รายการที่11ครับ ต่อมารายการที่12ครับรายการนี้นะครับผมนึกออกไปแล้วนะครับนะพอดีนะผมเก็บไว้นะครับลืมเลยนะครับเลขคนเบอร์43รายการนี้นะฮะตอนเมื่อก่อน 1,200 รายการนี้น้องชายผมฝากไว้นะครับยังไม่ได้ลงขายที่ไหนครับนะลงขายในกลุ่มนี้นะครับมีคนจองไว้แล้วก็หลุดจองนะครับนะพอหาที่อยู่ไม่เจอครับนะฮะผมเป็นบ่อยมากนะเวลาขับรถไปข้างนอกนะครับค่อนข้างจะลืมนะครับรายการนี้เลขคนเบอร์43นะครับขอเปิดให้พี่น้องอีกหนึ่งรอบนะครับรายการนี้เพียงแค่500 บาทนะครับเพ้นเต็มระบบหน้าหลังนะฮะหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะด้านหลังจะเป็นเรืองแสงด้วยนะครับนะด้านหลังจะเป็นเรืองแสงด้วยพี่นะด้านหลังนี้ครับเป็นงานเพ้นนะฮะเป็นเจดีย์ที่วัดเขาตะเงาะนะครับนี่นะฮะสวยๆกันเลยทีเดียวพี่รายการนี้ขอเพียงแค่500 บาทจัดส่งให้ฟรีครับนี่ฮะผมบอกเลยว่าท่วมแน่นอนครับสวยๆงานคลาสสิกในกลุ่มเป็นพันนะครับ100 800มีขั้นต่ำแน่นอนครับ ต่อมาฮะรายการที่3ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนเลขคนเบอร์130เปิดราคาจองเหมือนเดิมครับรายการนี้ขอเพียงแค่300พอพี่นะครับขอเพียงแค่300พอครับพี่นะสำหรับรายการนี้นะครับ300พอครับพี่นะเป็นโชคทวีนะครับเป็นพิมพ์งานพิมพ์เดียวกับ ยี่ก่อหงนะครับนะเป็นรุ่นโชคทวีอะไรนะครับของปู่มหาศิลาเนี่ยเป็นพิมพ์เดียวกันเลยพี่แปดเหลี่ยมนะครับรายการนี้เอาไปพี่นะครับ300 บาทนะครับนะพอพี่รายการจองจากวัดนะครับ ต่อมาครับรายการที่14ครับรายการนี้ก็เป็นเนื้อ เนี่ย รายการนี้เป็นเนื้อไม่ใช่พี่นะเป็นเนื้อเดียวกันนะพี่นะ เป็นเนื้อมหาชนวนเดียวกันครับแต่รายการนี้ขอเปิดที่ราคาจองครับเหมือนเดิมนะครับสอที่250 บาทพอพี่ รายการนี้น้องขอที่250 บาทพอพี่ดูความสวยนะครับนะโชคทวีนะครับหน้าผมนึกได้แล้วรุ่นนี้ที่เป็นแปดเหลี่ยมของหลวงปู่ศิลานะครับเป็นรุ่นโชคเหนือเมฆนะครับโชคเหนือเมฆนี่รายการนี้เป็นโชคทวีครับนะเป็นพิมพ์เดียวกับหลวงปู่มหาศิลาเลยครับรายการนี้บอกเลยว่าทีเด็ดมากๆนะครับนะนี่ครับ250 บาทเท่านั้นพี่รายการที่14ครับต่อมาฮะรายการที่15ครับรายการนี้เป็นตะกั่วจานมือหลวงปู่นะครับเป็นตะกั่วจานมือหลวงปู่พี่เลขค้นเบอร์85นะครับเหลืออยู่เพียง2องค์เท่านั้นนะผมเก็บไว้องค์หนึ่งนะครับนะใครสนใจนะสามารถจองได้นะเพียงแค่500 บาทเท่านั้นครับนะเป็นรายการจองจากวัดเลยครับนะ500 บาทที่รายการที่15นะครับเป็นตะกั่วนะครับนะจานมือจากหลวงปู่เลยนะครับหลวงปู่คีบนะครับนะธีรปัญโยนะครับวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมพี่รายการที่15นะครับ ต่อมาครับมาลุยกันต่อที่รายการที่16ครับนะฮะรายการที่16ครับมาขอนำเสนอเป็นรุ่นนี้นะครับ16ขอนำเสนอเป็นรุ่นนี้ครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินเลขโค้ดเบอร์52ครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่200นะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่220 บาทครับนะกระไหลเงินหลวงปู่จือเป็นงานแกะมือนูนต่ำครับสำหรับรุ่นรวยเหนือรวยครับรายการที่220 บาทครับรายการที่16นะครับ มาฮะต่อไปนะครับรายการที่17นะครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากชุบเงินครับรายการนี้น้องขอที่200 บาทพอพี่เลขคุณเบอร์379นะครับ79ครับงานคลาสสิกนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่เป็นหน้ากากเงินนะฮะบริวารสังขารนะครับเลขค้นเบอร์55รายการนี้น้องขอที่200พอพี่นะครับ200พอพี่งานคลาสสิกนะครับคนที่ชอบนะครับต่อมาฮะรายการที่9เป็นเนื้อทองแดงน้องขอที่180พอพี่นะติดจีวรหลวงปู่ด้วยน้องขอ180เลขค้นเบอร์74ครับ180 บาทพอพี่รายการที่19ต่อมาการ20ครับรายการนี้นะครับเลขค้นเบอร์41เนื้อทองแดงโบราณพี่ด้านหลังเป็นหน้ากากเงินตรงนี้นะฮะนี่180 บาทนะครับรายการที่20นะครับ ต่อมาครับรายการที่21นะครับรายการนี้น้องขอที่150 บาทนะครับ100ของ150 บาทนะครับนี่ เลขคนเบอร์หมายเลข2ครับ150 บาทครับรายการ21นะครับ ต่อมาการ22ครับองค์นี้ก็150 บาทครับพี่ชายเลขคนเบอร์41นะครับน้องขอที่150 บาทครับลงยาแดงรายการ22นะครับ ต่อมารายการ23นะครับรายการนี้น้องขอที่ นะฮะ200 บาทนะครับน้องขอที่200 บาทเลขคนเบอร์หมายเลข6ครับเนื้อกระไหลทองครับรายการ23นะครับนะฮะวันนี้ก็มีแบ่งพี่น้องนะครับ23รายการหากชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่